ปัญหายาเสพติดนะคะก็หนึ่งนะคะให้คนในชุมชนในหมู่บ้านหันหน้าเข้ามาคุยกันหรือและทำกิจกรรมร่วมกันใน ด้วยกันในหมู่บ้านนะคะข้อที่สองคนในชุมชนช่วยกันดูแลและก็สอดส่องว่าลูกท่านหลานเธอคนไหนอะไรยังไงก็ให้บอกซึ่งกันและกันจะได้เป็นการดูแลเพื่อนๆพี่น้องแล้วก็ไม่ให้มีแหล่งมั่วสุมของยาเสพติด
ครับ ครับ
ข้อที่สามให้ความรู้เด็กๆในชุมชนแล้วก็ให้ตั้งใจเรียนหนังสือแล้วก็บอกโทษของยาเสพติดอันนี้ก็คืออาจจะเป็นในบ้านหรือว่าโรงเรียน
ครับ ครับผม
ข้อที่สี่ก็คือให้กำลังใจคนที่เคยติดยาเสพติดนะคะที่เขาเลิกยาได้ก็คือให้กำลังใจแล้วก็ให้โอกาสเขา
ครับ
ข้อที่ห้าก็คือให้ความรู้แล้วก็ปลูกฝังสิ่งที่ดีๆให้กับเด็กๆในชุมชนแล้วก็ครอบครัวอันนี้ก็คือครอบครัวของตัวเองที่จะต้องดูแลบุตรหลานที่จะต้องบอกกล่าวและก็ตักเตือน
ครับ
ข้อที่หกแสดงความรักโดยการกอดหรือหอมจูบลูกหลานแล้วก็ให้กำลังใจบอกรักกันทุกวัน
ว้าว
อ่าข้อเจ็ด ข้อเจ็ดข้อเจ็ดคือกำลังใจที่ดีที่สุดก็คือคนในครอบครัวของตัวเองเพราะปัญหามันอยู่กับครอบครัวไม่ได้อยู่กับคนอื่นแต่พอเวลามันเกิดปัญหาก็คือเดือดร้อนคนอื่นค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้สุดยอดมากขอบคุณครับขอเสียงปรบมือให้พี่สุจิตาแป๊บเดียวถามก่อนอ่ะยืนก่อนครับ ต้องบอกว่า ที่พี่เขาตอบมาเนี่ยบางข้อคิดไม่ถึงเลยนะคือเรามองว่าเอ๊ะทำไงถึงจะให้ชุมชนมีมีส่วนร่วมพี่เขาบอกว่าอันแรกเลย มันต้องทำกิจกรรมไงคือถ้าไม่มีกิจกรรมมันก็ไม่ร่วมกันใช่ไหมกิจกรรมอะไรก็ได้ที่เป็นกิจกรรมเพื่อชุมชนมันก็จะทำให้คนออกมาช่วยกันและก็ฝากผู้นำนิดนึงนะครับอันที่สองนะครับพี่เขาบอกว่าช่วยกันสอดส่องใช่ก็คือทุกวันนี้เราเป็นไงครับต่างคนต่างอยู่ เรื่องไม่ใช่เรื่องของกูเรื่องของมึงเรื่องอะไรเปลี่ยนใหม่ ครอบครัวเราเราดูแลครอบครัวเราแล้วก็สอดส่องหน่อยเพราะทุกคนก็คือเป็นลูกเป็นหลานเราหมดนะครับอีกข้อหนึ่งก็คือให้ความรู้กับเด็กๆไอ้ตรงเนี้ยเราจะทำยังไงให้ความรู้แบบไหนครับคือจัดโครงการหรือให้เป็นในโรงเรียนหรือไงทุกวันนี้เรามีแหล่งความรู้ของลุมพีไหม ที่เป็นแหล่งจริงๆที่บอกว่าเป็นรูปธรรมเลยอ่ะคือเด็กอยากรู้เรื่องยาเสพติดให้ไปที่นี่มีไหม มีไหม มันมีแต่มันไม่เป็นรูปธรรมมันไม่มันไม่มันจับต้องไม่ได้อ่ะมันเหมือนกับว่าอ้าวตำรวจก็สอนไปที่อบตก็ให้ความรู้สิแต่แบบไหนอ่ะที่มันเป็นความรู้จริงๆว่าเฮ้ยแหล่งความรู้เรื่องยาเสพติดมันอยู่ตรงนี้นะไปศึกษาตรงนี้นะมีไหม เรายังไม่มีไงถ้าเราถ้าเราถ้าทำให้มันมีมันจะดีไหม ใช่เราจะเอาที่ไหนสักที่หนึ่งเช่น
ไม่ใช้รั้วที่เป็นใช้อำนาจแต่จะเป็นรั้วที่ให้ความเข้าใจเขาทำให้เขารู้ว่าเขาน่ะเป็นสิ่งสำคัญของคนในครอบครัวนะ ถ้าเกิดเราไม่คิดอย่างนั้นเด็กเข้ามาที่บ้าน แม่ไม่สนใจกูเลยทำแต่งาน อ่ะพ่อก็สะบัดตูดหนีออกนอกบ้านละ เรากูมีปัญหาเนี่ยตอนนี้กูจะคุยกับใครได้วะ
อืมใช่
อ่ะแล้วเสร็จแล้วเขาก็จะหันหาเพื่อนใช่ไหมคะ
ใช่
ถ้าเกิดเขาโชคดีเจอเพื่อนที่ดีเฮ้ยมึงมาติวการบ้านกับกูนี่มึงมาทำกิจกรรมที่ครูสั่งให้ทำด้วยกันไปส่งครูกันอันนั้นคือเจอเพื่อนที่ดีใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดเขาไม่เจอเพื่อนเฮ้ยมึงจะเครียดไปทำไมวะมึงลองสักเม็ดหนึ่งสิอ่ะทีนี้ผลที่ตามมาพอเม็ดที่หนึ่งมันก็จะมีเม็ดที่สองที่สามที่สี่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามความต้องการของเขานะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเราทราบว่า เขาติดยา เราจะทำยังไง เราจะผลักไสเขาไปไหนได้ล่ะคะเขาเป็นลูกเราเนาะ
ใช่ใช่
ความงูไม่พ้นคออยู่แล้วแล้วมันต้องอยู่ที่คอเรานี่แหละ
อืม
ทำไงเราจะรีดพิษงูนั้นออกทำไงเราจะให้เขารู้ว่าเออตอนเนี้ย หนูยังเริ่มติดยังไม่สายนะลูก เอาอย่างนี้เราช่วยกันนะลูกนะหนูนะคือเป็นที่รักของพ่อของแม่นะลูกลูกก็สำคัญที่สุดยิ่งกว่าสิ่งมีค่าในครอบครัวใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นถ้าลูกสามารถ เลิกจากสิ่งไม่ดีเหล่านี้ได้อะสิ่งดีๆก็จะตามเข้ามาหาตัวหนูตัวหนูเนาะเราก็ไปรักษาด้วยกันไปหาหมอกันเนาะแล้วก็ให้โอกาสกับเขาให้โอกาสให้ความรักแล้วให้กำลังใจสิ่งยากๆที่หนูว่ายากหนูยังทำมาแล้วเลยแค่เรื่องเลือกเลือกที่จะปฏิเสธมันอ่ะถ้าเรากล้าหาญพอว่าปฏิเสธไม่ไม่แล้วก็เจอเพื่อนที่ว่าเฮ้ยมึงไม่มีตังค์ก็ไม่เป็นไรกูลองให้มึงฟรีเราต้องคิดว่าสิ่งที่เขายื่นให้เราน่ะ
ใช่
ยาพิษ ฆ่าเรา ดึงเราให้ลงนรกเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากจมดิ่งลงไปนรกเราต้องปฏิเสธอย่างเดียวเลย
ครับ
สร้างภูมิคุ้มกันให้เขาให้วัคซีนใจเขาในตรงนี้
ครับ
ค่ะ เมื่อไปรักษาแล้วเนี่ย เรายังไม่ใช่จบแค่การรักษาเราต้องกลับมาดูแลพฤติกรรมเขาด้วย
ครับ
ว่าเขาเลิกได้จริงไหม
อืม
คอยเติมกำลังใจให้เขาเรื่อยๆเนาะหากิจกรรมให้เขาทำไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมกลุ่มหรือแม้แต่ว่าเราต้องสังเกตออกว่าลูกเราอ่ะ เขาอาจจะ ชอบวาดภาพส่งเสริมเลย
ครับ
หรือไม่ลูกเราอาจจะชอบเล่นดนตรีซื้อกีตาร์ให้แม่งตัวนึงนึงอ่าโน้ตเอามานั่งหัดดีเขาก็จะเพลินไปกับกิจกรรมเหล่านั้นนะคะ ส่วน ให้เขาใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ก็สิ่งที่เขาชอบนั่นแหละ บางคนอาจจะชอบทำสวนบางคนอาจจะชอบวาดภาพบางคนอาจจะชอบทำกิจกรรมประดิษฐ์เช่นกรอบรูปไม้บ้างหรือว่าพวงกุญแจ เวลาก็ทำกิจกรรมส่งครูเขาชอบทำสิ่งเหล่านั้น
ครับ
เราซื้ออุปกรณ์เสริมเขาเลย
ครับ
ให้เขาใช้เวลาว่างเวลาอยู่บ้านดีกว่าออกไปเจอผู้คนแล้วก็แถไปในสิ่งที่ไม่ดีนะคะ
ครับ
ส่วนเรื่องส่งเสริมอาชีพก็คือ
อืม
อันเนี้ย เขาเป็นลูกเราถ้าเกิดเขาอยู่ในวัยเรียนยังไงเขาก็ต้องแบมือขอเรา
ครับ
ในการที่เราจะให้เราต้องให้แบบมีสติ
ครับ
ไม่ใช่ให้จนเฟ้อ
อืม
ซึ่งพอเด็กเงินเหลือเกินใช้ความจำเป็นของเขาแล้วเนี่ยเขาก็จะไปซื้อสิ่งเสพติดได้
ครับ
นะคะในกลุ่มที่หนึ่งก็มีนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณ
โอ้สุดยอดมากปรบมือด้วยครับ เหมือนกับคุณพี่เขาน่าจะเป็นคุณครูเก่าหรือเปล่า พูดเก่งมากเลยอ่ะ คือทั้งหมดเนี่ย ทำอย่างไรลูกถึงจะไม่ติดยาพี่เขาพูดถูกหมดเลยแล้วก็ถ้าติดจะทำยังไงคือก็เป็นความรักก็มันร้อยเรียงจากกลุ่มที่สามนะบอกรักลูกทุกวันกอดลูกทุกวันมีใครที่ไม่เคยกอดลูกมีไหมครับ กอดผัวอย่างเดียวเลย กอดลูกบ้างนะ โอ้เป็นเป็นเป็นคำตอบที่ดีมากนะกลุ่มที่หนึ่งครับแนะนำตัวนิดนึง
ค่ะขออนุญาตถอดแมสนะคะ
ครับ
เดี๋ยวจะฟังอู้อี้ไปหน่อย ค่ะดิฉันนางอัศนียีมาซา ประธานอสมพีนะคะ กลุ่มที่หนึ่งได้โจทย์มาว่าทำอย่างไร
ความนิดนึงครับ
ถึงจะไม่ติดยา
ครับ
เอ่อทุกคน
ทำอย่างไรลูกถึงจะไม่ติดยาแล้วถ้าติดแล้วจะทำอย่างไร
ใช่ จะทำอย่างไรค่ะก็ในกลุ่มช่วยระดมความคิดกันนะคะ คือเราเป็นพ่อเป็นแม่เวลาลูกเรามีปัญหา เราต้องรับฟังทุกปัญหาของเขาเราอย่าคิดแต่ว่าฉันเป็นแม่นะแกต้องฟังฉันไม่ใช่คือบางครั้งอ่ะถ้าเราถ้าเราไม่รับฟังปัญหาจากเขาเขาจะเอาปัญหานั้นๆอ่ะ ไปคุยกับเพื่อน นะคะ เวลาในครอบครัว ก็คืออย่างน้อยควรมีเวลาให้กันทำกิจกรรมร่วมกันสำหรับครอบครัวมีอะไรแม้แต่กระทั่งทำอาหารมื้อเย็นกินข้าวร่วมกันได้พูดคุยกันนั่นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเห็นถึงความพร้อมความอบอุ่นนะคะ ควรให้ความรักความอบอุ่นกับลูกหลานหรือคนในครอบครัว ควรสอนให้คนในครอบครัว เอ่อและชุมชนรู้ถึงโทษของยาเสพติด ท่านเคยเห็นไหมคะ ท่านกลัววัวควายหาย
อืม
ท่านล้อมรั้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อันนี้คือล้อมรั้วด้วยรัก
อืม
รั้วรั้วครอบครัวค่ะนี่คือรั้วครอบครัวเราต้องเริ่มจากในครอบครัวเราก่อน รั้วอันนี้ จะไม่ใช่